เปิดบ้านเชียร์ ทิฆัมพรปมรักร้าวซีศิวัฒน์เคลียร์ใจพระเอกซีศิวัฒน์รักร้าวเมื่อ 20 ปีก่อน เปิดบ้านเชียร์ ทิฆัมพรไม่ผ่านด่านแม่ร้องไห้กลางกองละคร ก่อนพบร้านรักเจ้าสัวบุญชัย ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องรักใสๆให้อดีตแฟนคลับได้เซอร์ไพรส์กัน ตั้งแต่ความลับของเธอกับนักร้องหนุ่มกอล์ฟพิชยะที่เคยคบหาดูใจกันมาก่อน และอีกเรื่องก็ไม่พีคแพ้กัน และเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าซีศิวัฒน์ก็เป็นหนึ่งคนที่เคยจีบเชียร์เช่นกัน หากย้อนไกลไปสมัยละครดังเรื่องเบญจาคีตาความรัก กระทั่งข้อหนึ่งบอกว่าอยากให้พี่ซีเล่าถึงตอนที่จีบพี่เชียร์ในละครเรื่องเบญจาหน่อย ทางนี้ซีบอกว่าเจอเอาจริงๆ ไม่ได้จีบอะไรมาก เรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับเชียร์เลย จังหวะนั้นเอมี่พูดขึ้นมาว่าเชียร์ร้องไห้ในกองเลย ทางด้านซีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่รู้เรื่องเลย ความจริงไม่ได้อยากให้พูดตรงนี้ อยากจะไปขอโทษเชียร์จริงๆเลย ตอนนั้นมีโอกาสคุยกับเชียร์คือ ตอนเลิกกองจังหวะนั้นเอมี่ถามว่าโทรไหม โทรไปเคลียร์เลย ก่อนที่มือจะกดโทรศัพท์มือถือไปด้วย ส่วนซียังคงพูดต่อไปไม่รู้ตัวได้ยินอีกทีคือเอมี่กลิ่นประทุมนั้นเปิดลำโพง และเป็นเสียงเชียร์พูดว่าฮัลโหลซีถึงกับสะดุ้งเอมี่คุยกับเชียร์ว่ากำลังอัดรายการอยู่ มีแฟนรายการถามถึงตอนที่จีบถึงเชียร์ แล้วพี่ซีพูดขึ้นมาว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์เลย ก่อนจะยื่นมือถือให้กับสามีและบอกว่าให้เคลียร์กันเลย ทำเอาอีกฝ่ายไปไม่เป็น ส่วนเอมี่ก็หัวเราะยกใหญ่ ต่อมาซีได้เล่าว่าเรื่องที่โป๊ะมากคือ ซึ่งไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ว่าเราไปเที่ยวแล้วเราเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เราไปจีบ ต่อให้มาคุณแม่ของเชียร์โทรมาถามว่าแกไปจีบคนนี้จริงไหม จังหวะนั้นเชียร์ร้องเสียงอ๋อขึ้นมาเลย เพราะจำได้ว่าเป็นเพื่อนของสาวเชียร์นั่นเอง
ด้านเชียร์ขอพูดในมุมของตัวเองว่าวันที่ร้องไห้ในกองถ่ายวันนั้นคือความรู้สึกเหมือนพี่ซีไม่ได้สนิทกับน้องเหมือนเดิม เรารู้สึกแบบมุมพี่น้องไม่ได้รู้สึกแบบว่าทำไมเธอไม่สนใจฉันไม่คุยกับฉันแล้วไปคุยกับคนอื่น แค่รู้สึกว่าทำไมไม่สนุกเหมือนกันตอนอยู่ในกองเบญจาทางซีบอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจห่างเหินแค่ลดสถานะตัวเองเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบเราแต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายก็เคลียร์กันจบด้วยดีพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าว่างแล้วมาเจอกันในขณะที่เอมี่ก็ฟังไปด้วยหัวเราะไปด้วยตลอดเหมือนแฮปปี้ที่ได้แกล้งสามีเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากค่ะ